อย่ารอใช้ชีวิตที่มีความสุขในบั้นปลาย เชื่อว่าคนส่วนใหญ่นะคะ รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีเป้าหมายชีวิตคืออะไร รู้ว่าชีวิตที่ดีเนี่ยเป็นแบบไหน รู้ว่าชีวิตแบบไหนที่เราต้องการ แล้วแต่ละคนค่ะ ก็จะมีระหว่างทางที่ไม่เหมือนกัน มีวิธีจัดการชีวิตกันคนละแบบ บางคนนะคะก็อาจจะจัดการชีวิตของตัวเองในแบบที่อาจจะไปถึงเป้าหมายช้าลงบ้าง แต่ระหว่างทางเนี่ยก็มีความสุขได้ หรือบางคนก็อาจจะมุ่งแต่ปลายทาง โดยไม่สนใจเลยว่าระหว่างทางเนี่ยจะเป็นยังไง ยอมทุกข์ยอมทน ยอมอดหลับอดนอน ยอมแลกสุขภาพ ยอมแลกความสุข จริงๆแล้วนะคะ ลูกเกดเองก็เคยเป็นคนแบบนี้มาก่อนเหมือนกันค่ะ แต่พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆค่ะ ก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า การที่เราทนทุกข์แล้วก็ทำลายตัวเองทุกๆวันแบบนี้เนี่ย ท้ายที่สุดแล้วพอเราเดินไปถึงปลายทางจริง ๆ เราจะยังคงมีความสุขกับตัวเอง กับสิ่งที่เราได้มาจริง ๆ หรือเปล่า เราลืมไปหรือเปล่าว่าวันนี้ก็คือชีวิตเหมือนกัน ความเป็นจริงของเราก็คือวันนี้ค่ะ ถ้าวันนี้นะคะเราทิ้งขว้างตัวเองละเลยสุขภาพ มองข้ามความสุขในชีวิตของตัวเองไป เราจะยังคงมีตัวเราให้ใช้ชีวิตต่อไปในวันพรุ่งนี้ได้อีกอยู่ไหม คำตอบก็คงไม่ใช่ไหมคะ หรือถ้ามีโอกาสได้ใช้ชีวิตต่อไป เราก็อาจจะสามารถคว้าเป้าหมายหรือสิ่งที่เราตั้งใจไว้ในปลายทางได้ในสักวันหนึ่ง แต่เราก็อาจจะสูญเสียคุณค่าในตัวเองมากมายไปหลายอย่างเช่นเดียวกัน ฉะนั้นค่ะ ถ้าเราทำวันนี้ของเราให้ดี มีความสุขกับวันนี้ให้ได้ แน่นอนว่าพรุ่งนี้มันก็ต้องดีตามเช่นเดียวกันค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ